ไมโครโฟน การบันทึกหน้าจอ โอเค กลับดิ โอเค
โอ้ยแบบนี้ได้เล่นมั้ยเนี่ย
ได้เล่นแล้ว
หนูดูป้าป๋าอยู่ไหนป้าป๋า
นี่เขาเต้นกันเนี่ยดูดิ
ไหน
นั่นเต้นใหญ่เลย เราก็เต้นได้ใช่ไหมเราเต้นยังไงวะ
ป้าป๋าไปที่ลิฟต์
ไหน ลิฟต์โอเค
จะไปอย่างอื่นแล้ว
ไปไหนนอ
โอ้มุดตื้อเลย ว้าย
เฮ้ยเสียงอ้าวตกเหรอ เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ ไฟฉายก็ไม่มี ไม่มีอะไรให้เลยสักอย่าง อ้าว อยู่ดีก็ตาย อะไรวะ
ลิฟต์งงหรือเปล่า
งงเลยอ่ะ
ป้าป๋ามาเร็วๆป้าป๋า
เฮ้ย เข้าไม่ทัน อ๋อทันเลย อ่ะ แล้ว อ๋อ หยุดเลย มันเขียนว่า 0.00000 คืออะไร เฮ้ย โอ้ กำแพงมาแล้ว กำแพงเข้าไป กำแพง ไปดิ ไปไม่ได้ คืออะไร
รู้แล้วแหวะ
อ้าว
เป็น
อ้าว อัดก๊อปปี้กันอยู่เนี้ย
อัดกระปีเลย
คืออะไรครับเนี่ย
มันกลายเป็นอันนี้เลย ดู
ไม่มีอย่างอื่นเล่นแล้วเหรอ
ในลิฟต์มีอะไรให้มั่งเนี่ย กด
อ้าว
ตรงนี้
อ๋อ
นี่เลือกใคร
ไม่รู้
นี่หนู
อ๋อ นี่ป้าป๋าเป็นหนูแล้ว ดูได้อย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้
หนูดูป้าป๋า
อ่ะ จะดูทำไม โอ้ ดูทำไมเนี่ย อยากจะเล่นอะไรก็เล่นได้ เฮ้ย เจอละ เจอตัวเองละ โยกเยกเอ๋ย นี่คืออะไร
ทาโนโดโว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พายุ
ทาโนโด
ทอร์นาโด พายุทอร์นาโด เราจะทำอะไรดี
ตกโลกดีไหมเนี่ย
เขา เอาไว้ให้ถ่ายรูปเหรอ คืออะไรทอร์นาโดเอาขึ้นไงอ่ะขึ้นไม่เป็นซะละ
บันได
โอ้ติดชายฝั่งทะเลอินโดจีน
ว้าหนูติดบั๊กเอ้า
เกาะอันดามัน อันดามัน
หนูกระโดดสูงมาก รีบ
พายุทอร์นาโดอย่างใหญ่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 มาก
ทำไมโอ้ยโดนทับ
เราจะเดินเข้าไปที่สะพาน
ป้าป่าทำไมบ้าน
ไปดูทอร์นาโดใกล้ๆใกล้มากเว้ยจะปลิวเว้ยจะปลิวตกน้ำเลย
ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำเลย เดี๋ยวนั้นเราอัดทำไมเนี่ย เราไลฟ์สดนี่ก็เนาะ <laughs> ป่าไลฟ์สด